สวัสดีค่ะ เรื่องเล่าข่าวรายวันมาแล้ว ฝากกดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
สาวสอบนายสิบออกมาแฉขั้นตอนโกงสอบจ่าย สี่จุดสอง แสนแลกสลิปโพยคำตอบ โดยส่วนตัวไม่เห็นด้วยกับการกระทำแบบนี้ เพราะอยากให้ผู้ที่ตั้งใจมาสอบจริงๆได้รับความยุติธรรม เมื่อวันที่ สิบสี่ ธันวาคมที่ผ่านมา หญิงสาวที่เป็นหนึ่ง เป็นผู้เข้าสอบนายสิบตำรวจสายอำนวยการ ในพื้นที่ตำรวจภูธรภาค ห้า สนามสอบมหาวิทยาลัยราชภัฏลำปาง เปิดเผยว่าก่อนที่จะมีการประกาศรับสมัครสอบประมาณเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา ประมาณหนึ่งเดือนได้รับการชักชวนจากผู้ปกครองของเพื่อนคนหนึ่ง บอกว่ามีทีมงานส่วนกลางพร้อมช่วยเหลือในด้านการสอบ โดยต้องจ่ายเงิน สี่แสนสองหมื่น บาท เพื่อแลกกับโพยข้อสอบพร้อมคำตอบที่จะแจกให้ล่วงหน้าก่อนเข้าสอบ แต่เธอก็ได้ปฏิเสธเพราะต้องการใช้ความรู้ความสามารถในการสอบด้วยตัวเอง เพราะถือว่าเป็นการพิสูจน์ตัวเองกับการทำงานในอนาคต แต่เพื่อนของเธอได้ตกลงและจ่ายเงินไปประมาณ สามหมื่น บาท ส่วนที่เหลือจะต้องจ่ายให้ผู้ดำเนินการหลังสอบติดอีกครั้ง โดยในการสอบวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมที่ผ่านมา เธอได้เข้าสอบที่สนามสอบมหาวิทยาลัยราชภัฏลำปาง ได้ตั้งข้อสังเกตถึงความผิดปกติหลายอย่างที่เกิดขึ้น ทั้งการค้นที่ใช้เพียงอุปกรณ์ตรวจหาวัตถุ แต่ไม่มีการตรวจค้นตัวผู้เข้าสอบเมื่อเข้าไปนั่งสอบก็พบว่ามีการจัดที่นั่งเป็นคู่ไม่ได้แยกห่างกันทุกคน ระหว่างการสอบก็ไม่ได้มีเจ้าหน้าที่เข้ามาคุมในห้อง แต่คุมอยู่บริเวณหน้าห้อง ระหว่างนั้นมีผู้เข้าสอบขออนุญาตเข้าห้องน้ำ แม้ว่าคนคุมสอบจะตามไปคุมที่ห้องน้ำด้วย แต่ก็อนุญาตให้ไปพร้อมกัน สองสาม คน ผู้เข้าสอบคนนี้เผยต่ออีกว่า มาตรการคุมสอบตำรวจที่ผ่านมา หากเทียบกับการสอบทั่วไปในมหาวิทยาลัยถือว่าคุมเข้มมีน้อยกว่าและหละหลวม จนทำให้คิดไปได้ว่า เป็นการเปิดทางให้ทุจริตได้สะดวก หลังประกาศผลสอบ ปรากฏว่าเพื่อนของเธอที่ได้จ่ายเงินไปก่อนหน้านี้ ได้สอบสนามสอบตำรวจภูธรภาคหก แต่สอบไม่ติด โดยเพื่อนเล่าให้ฟังว่าก่อนเข้าสอบในช่วงเช้าจะได้รับโพยคำตอบมาใบหนึ่ง เป็นกระดาษที่มีขนาดประมาณสลิปใบเสร็จรับเงินของร้านสะดวกซื้อแต่เพื่อนของเธอคนนี้ตัดสินใจไม่ควักโพยออกมาดู เพราะกลัวถูกจับได้และเริ่มรู้สึกละอายใจ ซึ่งหลังจากประกาศผลสอบ เพื่อนของเธอก็ได้ส่งตัวอย่างโพยคำตอบมาให้ดู แต่เป็นโพยของสนามสอบอื่น ซึ่งเธอลองดูก็ไม่รู้ว่าใช้วิธีอ่านอย่างไร แต่ก็เชื่อว่าจะมีการติววิธีอ่านโพยกันก่อนหน้านี้ ส่วนเนื้อหาข้อสอบที่มีการแชร์ในโลกโซเชียล ดูแล้วเป็นข้อสอบชุดเดียวกันกับข้อสอบจริงจึงทำให้รู้ว่าการสอบครั้งนี้มีการทุจริตกันอย่างแน่นอน ผู้เข้าสอบคนนี้ยังบอกอีกว่า เธอตั้งใจกับการสอบและเตรียมอ่านหนังสือมานานเกือบสองปี แต่เชื่อว่าการสอบครั้งนี้มีการทุจริตอย่างแน่นอน ซึ่งเธอเองมองว่าไม่ยุติธรรมกับคนที่ตั้งใจอ่านหนังสือมาสอบ วัดความรู้ความสามารถด้วยตัวเอง นอกจากการทุจริต ก็ยังพบว่ามีคนชื่อซ้ำในการประกาศผลสอบด้วย บางคนมีนามสกุลเดียวกับนายตำรวจระดับสูง จึงรู้ว่าไม่เป็นธรรมกับคนที่ตั้งใจจริง ส่วนที่ออกให้ข้อมูลก็เพราะอยากให้การสอบโปร่งใสไร้ทุจริต อยากให้คนที่เข้าสอบเป็นตำรวจต้องมีความซื่อสัตย์ เพราะหากเข้าไปได้ด้วยวิธีนี้ การทำงานในชีวิตราชการก็คงจะมีวิธีคิดไม่ต่างกัน หากให้ข้อสอบในอนาคตมีมาตรการคุมเข้มมากกว่านี้